18พรมวหันภาวนาเมตตาใหญ่เอวาเมสุตังเอกังสมยังพระควาสาวัตถียังวิหารติเชตวะเนะนาถาปินทิกัสสะอารามตัดรโขพระควาพ,าขาวาพิขูอามันเตสีพิขโวพระทันเตติเตพิขูพระวะโตปัจจโสสูงพระควาเอตัทธโวจะเมตายาพิขเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุรีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสามรัตายะเอกาทัานีสังสาปาติกังขากาตะเมเอกาทัศะสุขังสุป,ปฏิสุขังปฏิพุช,ชติณนะปาปางังสุปีนางปัสติมนุษยานางปิโยโหติอมนุษยานางปิโยโหติเทวตารักขันตินสาสะ อคิวาวิสังวาสถังวากะมะติตุวะตังจิตตังสมาธิยะติมุขวันโนวิปัสสีทติอะสัมมุลละโหกาลังกะโรติอุตริงอัปติวิชันโตพรหม,มโลโกปะโคโหติเมตายะพิคเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพระหุลีกตายะยานีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปาริจิตายะโสสมารถายะอิเมเอกาทะสานิสังสาปาติกังขาอธิอนโนทิโสภรนา,าเมตตาเจโตวิมุตติอธิโอทิโสภรนา,าเมตตาเจโตวิมุตติอธิทิสาภรนา,าเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภารณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทสหการเรหิทิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัญจหาการเรหิอนโนทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสัพเพสตตาเวราอพยาปัชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตสองสัพเพปานาเวราอพยาปัชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสามสัพเพภูตาเวราอพยาปัชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตต สีส yup ัพเพพุคคลาเวราอภยญาปัญญานิคาสุขีอ <Econom etically> ัตตานังปริหารันตุห้าสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวราอภยญาปัญญานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติสภาอิทิโยเวราอภยญาปัชญานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สองสัพเพปุริสาเวราอพยาปัชานิคาสุขีอัตนางปริหารันโต๊สามสัพเพอริยาเวราอพยาปัชานิคาสุขีอัตนางปริหารันโต๊สี่สัพเพอนาริยาเวราอพยาปัชานิคาสุขีอัตนางปริหารันโต๊ห้าสัพเพเทวาเวราอพยาปัชานิคาสุขีอัตนางปริหารันโต๊หกสัพเพมนุษษาเวราอพยาปัชานิคาสุขีอัตนางปริหารันโต๊ เจ็สเพวินิปาติกาเวลาอภยญาปัญญานิคาสุขีอัตตานัปริหารันตุติอิเมหิสัตตหาการหิโอทิโสภราณาเมตตาเจโตวิมุตติกตัตะาเมหิทัสหาการหิทิสาภรนา,าเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสเปวุรัติมายาทิสายะสัตตาเวลาอภยญาปัญญานิคาสุขีอัตตานัปริหารันโต สองสัพเพปชิมายะทิสายะสตาเวลรอพยาปัจชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันโต3สัพเพอุตรายะทิสายะสตาเวลรอพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต4สัพเพทขีนายะทิสายะสตาเวลรอพยาปัจชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต5สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะสตาเวลระอพยาปัจชานิคาสุขีอัตตนังปริหารันโต หกสัพเพปัจิมายะอนุทิสายะสตาเวลาอัพยาปจชานีคาสุขีอัตานานปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรารายะอนุทิสายะสตาเวลาอพยปจชานีคาสุขีอัตานานปริหารันตุแปดสัพเพทขินายะอนุทิสายะสตาเวลาอพยาปจชานีคาสุขีอัตานานปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะสตาเวลา อภยปัชานีคาสุขีอัตตานังปริหาลันโต๑๐สเพอุปริมายาทิสายะสตาเวลาอภยปจชานีคาสุขีอัตตานังปริหาลันโต1สเพปุรัตถิยายาทิสายะปนาเวลาอภยาปจชานีคาสุขีอัตตานังปริหาลันโต2สเพปัจชิมายาทิสายะปนาเวลาอภยาปจชานีคาสุขีอัตตานังปริหาลันโต สามสัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวราอพยาปัญชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสี่สัพเพทขีนายะทิสายะปานาเวราอัพยาปัญชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตห้าสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปานาเวราอพยาปัญชานีคาสุขีอัตตนังปริหารันโต กสัพเพ,พเปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวราอพยาปัจชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตเจ็ดสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานาเวราอพยาปัจชานีคา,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 าสุขีอัตตานังปริหารันโตแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวราอพยาปัจชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตเก้าสัพเพเหตีมายะ ที่สายญาปนาเวราอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสิบสัพเพอุปริมายะที่สายญาปนาเวราอพิยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะที่สายะาพูตาเวราอพิยาปชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสองสัพเพปชิมายะที่สายะาพูตาเวราอพยาปัชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโต สสัพเพอุตรายะทิสายะพูตาเวราอัพยาปชาอีิคาสุขีอัตนางปริหานันโตส4สัพเพทขีนายะทิสายะพูตาเวราอัพยาปัชาอีิคาสุขีอัตนางปริหานันโตห5สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายส Ho สสะพูตาเวราอัพยาปัชาอีิคาสุขีอัตนางปริหานันโต กสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาเวราอพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตเจสเพอุตตรายะอนุทิสายะภูตาเวราอพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตแปดสัพเพทัขินายะอนุทิสายะภูตาเวราอพยาปัจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหาลันโต เก้าสเปหิต ah ิมายะทิสายะภูตาเวราอพยาปัชชาอีิคาสุขีอัตนางปริหารันตุสิบสเพอุปริมายะทิสายะภูตาเวราอพยาปัชชาอีิคาสุขีอัตนางปริหารันตุหนึ่งสเพปุรัติมายะทิสายะปุคลาเวราอพยาปัชชาอีิคาสุขีอัตนางปริหารันตุสองสเพปัชิมายะทิสายะปุคลาเวราอพยาปัชชาอีิคาสุขีอัตนางปริหารันตุ สสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสี่สัพเพทักขีนายะทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตนังปริหะรันตุ5สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ6สัพเพปัชิมายะอนุทิสายะปุคลาเวรา อภยปจชาอีิคาสุขีอัตนางปริหานันโตเจสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวราอภยปจชาอี ah ิคาสุขีอัตนางปริหานันโตแสัพเพทขีินายะอนุทิสายะปุคลาเวราอภยปจชาอีิคาสุขีอัตนางปริหานันโตเกสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาเวราอภยปจชาอีิคาสุขีอัตนางปริหานันโต สิบสัพเพอุปริมายาที่สายะปุคคลาเวลาอพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตนางปริหาอันโตหนึ่งสัพเพปุรัตทิมายะที่สายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตนางปริหารันโตสองสัพเพปัชิมายะที่สายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตนางปริหารันโต สามสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปน,นาเวลาอพยาปัชาอานิค้าสุขีอัตะนางปริหารันโต๔ส,สัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะประิยาปนาเวลาอพยาปัชาอานิคาสุขีอัตะนางปริหารันโต๕สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอัตตภาวะประิยาปนาเวลาอพยาปัชาอานิคาสุขีอัตะนางปริหารันตุ หกส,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  ini, ส,ส,ส,สัพเพปฉิมายะอนุทิศายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอัตตนังปริหารันโตเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอัพยาปชาอานีคาสุขีอัตตนังปริหารันโตแปดสัพเพทคินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวรา อภยปจชานีคาสุขีอัตนาปริหารันตุ9สเเหิติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราอภยปจชานีคาสุขีอัตนาปริหารตุ10สเพอุปริมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวราอภยปจชานีคาสุขีอัตนาปริหารตุ11สภาปุรัติมายะทิสายะอิทธิโยเวราอภยปจชานีคาสุขีอัตนาปริหารตุ สองสภพพาปชิมายะทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปัจชานีคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสามสภพพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปัจชานีคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสี่สภาทักขินายะทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปัจชานีคาสุขีอัตตานังปริหะรันตุ ห้าสภาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุหกสภาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารลันตุเจ็ดสภาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารลันตุ แปดสภาทักขีนายะอนุทิสายะอิธิโยอเวราอพยาปัชชานิคาสุขีอัตนางปริหารันตุเก้าสภาเหติมายะทิสายะอิธิโยอเวราอพยาปัชชานิคาสุขีอัตนางปริหารันตุสิบสภาอุปริมายะทิสายะอิธิโยอเวราอพยาปัชชานิคาสุขีอัตนางปริหารันตุ สิบสัพเพรัตริมายะที่สายะปุริสาเวราอพยาปช,ชาอานีคาสุขีอัตะนางปริหารันตุสองสัพเพปัช,ชิมายะที่สายะปุริสาเวราอพยาปช,ชาอานีคาสุขีอัตะนางปริหารันตุ สามสัพเพอุตรายะที่สายะปุริสาเวราอพยญาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสี่สัพเพทักขินายะที่สายะปุริสาเวราอพยญาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโตห้าสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอพยญาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันโต หกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอพยปัจชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัจชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุแปดสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพยาปัจชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ก้าสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวราอพยาปจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสิบสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวราอพยปจชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาเวราอพยาปจชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสองสัพเพปัชิมายะทิสายะอริยาเวรา อภยาปจชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสามสัพเพอุตรายะทิสายะอริายาเวราอภยาปจชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตสี่สัพเพทัก mm. ขีนายะทิสายะอริยาเวราอภยปจชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโตหสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาเวราอภยาปจชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันโต หกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอพยปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุเจสัพเพอุตตรายะอนุท okay. ิสายะอริยาเวราอพยปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุแปดสัพเพทขีนายะอนุทิสายะอริยาเวราอพยปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวรา อภยาปัจชานีคาสุขีอัตนางปริหารันโต๑๐สเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวราอพยาปัจชานีคาสุขีอัตนางปริหารันโต 1. สเปุรัติมายะทิสายะอนาริยาเวราอพยาปัจชานีคาสุขีอัตนังปริหารันโต 2. สเพปัจชิมายะทิสายะอนาริยาเวราอพยาปัชานิคาสุขีอัตนางปริหารันโต สสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวราอพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนานปริหารันโตส4สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวราอพยาปัชฌานิคาสุขีอัตนานปริหารหันโตห5สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอพยาปัชชานิคาสุขีอัตนานปริหารันโตห6สัพเพปัช,ชิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวรา อภยปัช,ชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุบเจสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยปัช,ชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุแปสัพเพทขีนายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยปัช,ชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุเก้าสัพเพเหตีมายะทิสายะอนาริยาเวรา อภยาปจชานีคาสุขีอัตนางปริหารันโต๑สเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวราอภยปัจชานีคาสุขีอัตนางปริหารันโต1สเปุรัตทิมายะทิสายะเทวาเวราอภยาปัจชานีคาสุขีอัตนางปริหารันโต2สัเพปัจชิมายะทิสายะเทวาเวราอภยาปจชานีคาสุขีอัตนางปริหารันโต สัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชาอนีคาสุขีอัตนางปริหารันโตสัพเพทขีนายะทิสายะเทวาอเวราอพยาปัชาอนีคาสุขีอัตนางปริหารันโต 5. สัสเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชาอณีคาสุขีอัตนางปริหารันโต หกสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวราอพยาปัจชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวราอพยาปัจชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุแปดสัพเพทขีนายะอนุทิสายะเทวาเวราอพยาปัจชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุเก้าสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาเวรา อภยาปัช,ชาอานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสิบสเพอุปริมายะที่สายะเทวะอเวราอภยาปัช,ชาอานีคา 1. สุขีอัตนางปริหารันตุหนึ่งสัพเพปุรัติมายะที่สายะมนุษยาอเวราอภยปัชาอานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสองสัพเพปชิมายะที่สายะมนุษยาอเวราอภยาปัช,ชาอานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุ สามสัพเพอุตรายะทิสายะมนุษยาอเวราอพยาปัชฌานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุสี่สัพเพทักขีนายะทิสายะมนุษยาอาเวราอพยาปัชฌานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุห้าสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุษยาอาเวราอพยาปัชฌานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุ หกสัพเพปัจฉ so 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 ิมายะอนุทิสายะมนุษสาเวลาอพยาปัจฉานีคาสุขีอัตนางปริหาดันโตเจ็ดสัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุษสาเวลาอพยญาปัจฉานีคาสุขีอัตนางปริหาดันโตแปดสัพเพทขินายะอนุทิสายะมนุษสาเวลาอพยาปัจฉานีคาสุขีอัตนางปริหาดันโต ก้าสเพเหติมายะทิสายะมนุษสาเวลาอพยญาปัชชาอนิคาสุขีอัตนางปริหาลันตุ 10. สิบสเพอุปริมายะทิสายะมนุษสาเวราอพยญาปัชชาอนิคาสุขีอัตนางปริหาลันตุ สัพเพหนึ่งสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอพยาปัชชานีิคาสุขีอัตตานังปริหัรันตุสองสัพเพปัชชิมายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอีิคาสุขีอัตตานังปริหัรันตุสามสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอีิคาสุขีอัตตานังปริหัรันตุ 4, สี่สเพทขขินายะทิสายะวินิปาติ 5, าพพพพ media, าากาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุห้ 6, สาสเปุรัตทิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวราอัพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุหกสเพปัชชิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวรา อพยาปัชาอาน uh ิค้าสุขีอัตนาังปริหารันตุเจสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยปัชาอานิค้าสุขีอัตนาังปริหารันตุแปดสัพเพทคีนายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยปัชาอานิค้าสุขีอัตนาังปริหารันตุเกสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอัพยปัชาอานิค้าสุขีอัตนาังปริหารันตุ สิบสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอพยาปัชญานีคาสุขีอัตนานปริหารันตุติอิเมหิทาสหาการเรหิทิสาภารนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัต,ตานานังปีละนังวัเชเตวาอปีละนายะอุปปะคาตังวัเชเตวาอนุปปะคาเตนะสันตาปังวัชเชตวอสันตาเปนะปริยาทานางัง วัชเชตวาอปริยาธาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสเพสตาเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตต,ตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัฐาหากาเรหิสเพสตาเมตายาติเมตตาตังธรรมังเจตะยะติติเจโตสัพพะ พระยาปาทะปริยศถาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรมะมวิหารภาวนานิธิตา เซตาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจานิธทุกขาพยปปตาจนิพยาโสกปัตตาจานิโสก,กาโหตุสเพปิบานิโนเอตาวตาจะอัมเหเหิสัมภตังปุญญาสัมปทางสาเพเทวานุโมทันตุสพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสาทายะสีลังลักขันตุสาพธา,าภาวนาพิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคาตา หนึ่งสัพเพภุธาภรพปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสัพโสสองสัพเพภุธาภรพปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสัพโสสามสัพเพภุธาภรพปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขังพันธมิสัพโสสี่สัพเพพุทธาภระปตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพโสห้าสัพเพพุทธาภรพปตตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสหสัพเพพุธาภรพปตตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสเจ็ดสัพเพพุธาภรพปตตาปัญเจการันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสะพโส แปดสัพเพพุธาภรปปตตาปัญเจการนจจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสภะพโส9สัพเพพุทธาภรพปตตาปัญเจการนจจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสสพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่หงการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสดมนต พระสูตรพระปริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว่ายคหกแปดตลอดจนวัตถุทั้งปวงที่สมสิงสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสำเร็จศักดิ์สิทธุทุปรการเทิน